ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้ก็มีรถอ่าหกล้อดำมารีวิวนะครับคันหนึงเนาะนะครับเพิ่งเฮ็ดแล้วคันเดียวนะครับอ่าเป็นตัวโรบอคอปสีขาวนี่เลยอ่านะครับตามที่เห็นเลยตรงหน้านี้ละนะครับสีอ่าสีขาวเนาะอันเดียวมาเบิ่งรอบๆนะครับนี่รอบๆกับประมาณนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวคอกสูงนะครับคอกสูงเนาะ อ่านี่นะครับแบบนี้นะครับอ่าสีนี่ก็สิเก็บบ่ค่อยเนียนปานใดดอกนะครับนี่นะอ่าสีนี่สีบ่ค่อยเนียนนะครับอ่าฝาท้ายก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับฝาท้ายอ่าแล้วก็ข้างนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นบ่อ่ามีหม้อแฝดหม้อหยังเนาะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างๆอ่าแล้วก็มีกระบอกจุกดำนะครับผมเออกระบอกจุกดำเนาะ นะครับประมาณนี้ละตัวนี้ก็เหลือแค่ติดอันนี้ให้นะครับ ติดไฟท้ายให้เนาะก็เลยเอามารีวิวก่อนนะครับ เวลามันมีหน่อยนะครับอ่านี่นะครับอืมอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับโรบอคอปคอกสูงของเรานะครับ ส่วนราคาบ่ราคาเท่าใดราคาอ่าแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง อ่ะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอ่าในเพจ PS TV นะครับผม